นำกระดาษทิชชู่ใส่กล่องค่ะ พรมน้ำให้ชุ่มๆเลย แล้วก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาค่ะ ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ผักกาดในกล่องที่มีกระดาษทิชชู่ให้ทั่วๆเลยค่ะ เกลี่ยเมล็ดผักกาดให้ทั่วๆนะคะ อย่าให้ซ้อนทับกัน จากนั้นก็ใช้กระดาษทิชชู่ปิดทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ฉีดพรมน้ำให้ชุ่มๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นให้ทำการปิดฝากล่อง แล้วนำไปวางไว้ใต้โต๊ะหนึ่งคืนค่ะ ตื่นเช้ามาลองเปิดกล่องที่เพาะเมล็ดผักกาดไว้กันนะคะ ว่าจะงอกไหมนะ ปรากฏว่างอกค่ะท่านผู้ชม งอกเยอะด้วยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ โอ้โห งอกเกือบทุกเม็ดเลยนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงดีใจเวอร์ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันหมดอายุค่ะ มันหมดอายุพอดีค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าจะทิ้งแต่อืมเพาะไว้เล่นๆก็แล้วกัน งอกเฉยเลยค่ะ แต่ว่าเก็บซองเมล็ดพันธุ์ไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็หมดอายุได้ยังไม่นานค่ะ การเพาะเมล็ดผักกาดนะคะ ในกล่องด้วยกระดาษทิชชู่เนี่ยนะคะ เมื่อมีลำต้นงอกออกมานะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับการเพาะถั่วงอกเลยค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชม ลักษณะของต้นผักที่อ่อนแบบนี้นะคะ ถ้าหากเรานำเขาไปวางให้โดนแสงแดดสักวันสองวันนะคะ ใบของเขาจะเป็นสีเขียวๆขึ้นมาค่ะ ซึ่งถ้าหากต้องการที่จะรับประทานต้นผักอ่อนนะคะ ก็สามารถตัดต้นอ่อนมาผัดหรือว่าซุปหรือว่าแกงได้ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมคะ มีรากงอกเต็มเลยค่ะ โอ้โห ดูสิคะรากเต็มเลย แต่อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปปลูกด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทานผักกาดต้นใหญ่ๆเขียวๆ มีประโยชน์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ความแตกต่างระหว่างการเพาะเมล็ดด้วยกระดาษทิชชู่แล้ววางไว้ใต้โต๊ะนะคะ เราจะได้ใบผักกาดที่เป็นสีเหลืองทองแสนสวยแบบนี้นะคะ แต่มาดูวิธีที่สองค่ะ คือการเพาะเมล็ด หรือว่าหว่านเมล็ดลงบนดินค่ะ ใช้ดินที่ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็จะได้ใบสีเขียวๆประมาณนี้ค่ะ และเมื่อต้นผักกาดโตสักหน่อยนะคะ เราก็จะทำการแยกลงปลูกในแปลงปลูกค่ะ แล้วก็อย่าลืมนำฟางปิดบางๆด้วยนะคะ เพราะว่าฟางเนี่ยเขาจะช่วยพยุงลำต้น แล้วก็ช่วยปกป้องต้นผักได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าหากท่านไหนที่ไม่สะดวกไม่มีพื้นที่นะคะ ไม่มีดินมากพอ ก็ให้ทำการแยกปลูกลงในกระถางก็ได้เช่นกันค่ะ และก็ต้องรดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ บำรุงด้วยปุ๋ยบ้าง ไม่กี่วันก็โตแล้วค่ะ และเมื่อต้นผักกาดนะคะ มีขนาดประมาณเกือบเดือนค่ะ หากแน่นเกินไปนะคะ ก็ให้ทำการถอนไปรับประทานได้บ้างแล้วค่ะ เพื่อเป็นการเว้นระยะห่างให้เขาเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าต้นโตเต็มที่ก็จะใหญ่มากค่ะ ถ้าไม่ถอนออกบ้างจะทำให้แน่นเกินไป ดังนั้นช่วงนี้เราสามารถค่อยๆถอน เพื่อที่จะนำไปรับประทานได้ค่ะ ผักกาดเนี่ยนะคะ เป็นพืชที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ รับประทานได้ทั้งสด แล้วก็สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้ด้วยค่ะ เช่น สามารถนำไปผัด ไปต้ม ไปซุป ไปดอง ปลูกก็ง่ายด้วยค่ะ ปลูกได้ปริมาณเยอะด้วยนะคะในแต่ละครั้ง แล้วเวลาที่ปลูกนะคะ ใช้เวลาแค่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันเองค่ะ ก็ได้ทานหรือว่าได้นำไปขายแล้วนะคะ แล้วผักกาดเนี่ยนะคะ แนะนำให้ปลูกเลยค่ะ เพราะว่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ เพราะว่าเขามีเบต้าแคโรทีนอยู่มากค่ะ เมื่อเรารับประทานไปแล้วนะคะ เราจะได้รับวิตามิน เอ ค่ะ จากผักกาดนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงให้ดวงตาเรามีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคตาบอดกลางคืนค่ะ ป้องกันโรคตาฟาง แล้วก็ต้อตาในผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีค่ะ ช่วยให้เหงือกแข็งแรงนะคะ ลดอาการเลือดออกตามไรฟันได้ด้วย แล้วก็ ผักกาดเนี่ยนะคะยังช่วยย่อยอาหาร แล้วก็บำรุงธาตุลมในร่างกาย รวมถึงมีเส้นใยที่มีประโยชน์ค่ะ การปลูกผักกาดในกระถางนะคะ ต้องใช้ดินที่ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็ต้องรดน้ำทุกวันด้วยนะคะ แต่ก็ จะต้องน้ำไม่ขังนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเน่าค่ะ ผักจะงามต้นใหญ่ใบเขียวสวยค่ะ ถ้าหากว่าเรามีการบำรุงเขาด้วยการใส่ปุ๋ยให้เขาบ้างนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันครั้งก็ได้ค่ะ โดยการหว่านปุ๋ยนะคะ ให้ห่างจากโคนต้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำตามค่ะ ผักจะโตไว ใบหนาอวบค่ะ ท่านผู้ชมคะ ไม่ว่าเราจะปลูกผักทานเองหรือจะซื้อมานะคะ ถ้าหากได้มาแล้วนะคะ อย่าลืมล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีตัวเชื้อโรคหรือพยาธิติดมาก็ได้ค่ะ ดังนั้นจะมาเล่าวิธีการล้างให้ฟังนะคะ นั่นก็คือการเด็ดผักกาดเป็นใบๆก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็นำเขาไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ หรือไม่ก็ให้แช่ในน้ำที่ผสมด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ หรือว่าใช้เบกกิ้งโซดาที่เราใช้ทำขนมก็ได้นะคะ แช่ไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วจึงล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ โดยใช้มือลูบเบาๆนะคะ ที่ใบหรือว่าก้านของผักนะคะ เพื่อกำจัดคราบดินแล้วก็สิ่งสกปรกที่อาจจะติดมากับผักได้ค่ะ และในโอกาสต่อไปนี้ ขอนำเสนอเมนูต้มซุปผักกาดแสนอร่อยค่ะ โดยวัตถุดิบที่เรามีในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเส้นอูด้งค่ะ แล้วก็กระดูกซี่โครงหมูค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นหมูนะคะ แล้วก็ต้นหอมสดๆกรอบๆนะคะ ที่ปลูกเองจากกระถางเลยค่ะ ตัดมาใหม่ๆเลย ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ sarathai ไม่ชอบทานกระเทียมเจียวก็เลยใช้เป็นกระเทียมสับนะคะ และนี่คือเส้นอูด้งค่ะ น่าทานไหมคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว และที่ขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือผักกาดที่เราปลูกเองค่ะ มาตัดกันสดๆใหม่ๆจากกระถางกันเลยนะคะท่านผู้ชม รู้สึกได้ถึงความสดใหม่กรอบหอมจากต้นเลยค่ะ ให้ความรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ง่ายๆสะดวกด้วยค่ะ คิดจะทานเมื่อไหร่ ไม่ต้องไปตลาดค่ะ แค่เดินมาที่มุมผักสวนครัวในบ้านค่ะ มีให้เลือกเกือบทุกอย่างเลยนะคะ มาเด็ดได้ตามใจชอบเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้เราเด็ดไปแค่พอทานนะคะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ อยากได้เพิ่มก็ค่อยมาเด็ดใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ปลูกเองปลอดภัย ไม่มียาฆ่าแมลง สบายใจค่ะ หลังจากเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนำมาล้างอย่างที่ sarathai บอกนะคะ ก็คือค่อยๆเด็ดใบออกมาทีละใบ แล้วล้างน้ำครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแช่ด้วยเบกกิ้งโซดาก็ได้ค่ะ หรือว่า เอ่อ ใช้น้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ แช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยล้างทำความสะอาด โดยวิธีการเปิดน้ำผ่านนะคะ ล้างผักเรียบร้อย หันไปมองหม้อต้มกระดูกนะคะ เปื่อยพอดีเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นหมูลงไปนะคะ รอให้เดือดแล้วใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ รอให้ลูกชิ้น แล้วก็ปรุงรสให้เรียบร้อยนะคะ พอทุกอย่างในหม้อสุกนะคะ ก็ใส่เส้นอูด้งลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นผักนะคะ แล้วก็นำผักกาดเราใส่หม้อต้มซุปเราลงไปค่ะ โอ้โห หอมมาก แล้วอย่าลืมผักชีของเราค่ะ ใส่ผักชีของเราลงไปด้วยนะคะ เยอะๆเลยไม่เป็นไร เพราะว่าเราปลูกเองค่ะ กดผักของเราให้จมน้ำนะคะ น้ำกำลังเดือด จากนั้นก็ปิดไฟ แล้วตักเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูนี้รับประทานได้ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ หรือว่าผู้สูงอายุ แต่ถ้าผู้สูงอายุก็คือเราต้มให้นานหน่อยนะคะ เขาจะได้เปื่อยๆ เมนูนี้รับรองอร่อยชื่นใจโล่งคอค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ